นี่เรามาถึงด้านบนแล้วนะครับ ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย ไม่สะดวก ที่จะถือขึ้นมานะครับ <coughs> ใช้นิ้วใช้มือมือเดียว ปีนขึ้นไม่ได้นะครับมือเดียวปีนขึ้นไม่ได้ ต้องจับต้องปีนใช้สองมือ มันสูงนะครับเพราะมันสูง ทำอะไรต้องระมัดระวังให้ให้ที่สุดครับนี่ ต้องระมัดระวัง ถึงจะปลอดภัย ห้ามประมาท สติ ต้องครบนะครับสติ ทำการ ช่วงนี้ เราก็ทำงานเร็วไม่ได้ครับอากาศร้อน ต้อง ไปเที่ยวนิดเที่ยวหน่อยนะครับ นี่มีดคมมากนะครับมีดพิตินะครับนี่ มีดอะไร มีดอะไรเหล็กน้ำพี ฟันไม้นี้ ไม่ห่วงเลยครับ ไม่ค่อยได้รับ นี่กิ่งใหญ่กว่าแขนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อืม อืมพอดี ท้ายรถพอดีนะครับท้ายรถพอดี กิ่งนั้นกิ่งนั้นไปนั้นพอดี สองกิ่ง เออนี่ครับบรรยากาศด้านบนทำเล ทำเลที่ผสมผสานไปกับ ยูคาต้นยูคาเยอะ บางที่บางแห่ง ก็มี พอได้ผูกครับพอได้ช้างได้ผูก นี่พี่ใหญ่เราจะอยู่ตรงนี้นะครับพี่ใหญ่ อันน้ำมูล น้ำมูลน้ำมูล น้ำมูลก็เหือดแห้งไปเรื่อยๆนะครับ ฝนฟ้าไม่มีทีท่าว่าจะตกแล้ว เมษาจะขึ้นพฤษภาแล้วครับนี่ เออต้นนี้ก็สูงพอสมควรนะครับนี่ สูงพอสมควร แต่กิ่งเยอะนะครับนี่ กิ่งเยอะกิ่ง กิ่งไม้นี้ ถ้าเขา ออกใบเล็กๆไม่ค่อยกินครับนี่ถ้าแก่แล้วเขาจะกินดีนะครับกินทั้งกิ่ง กินทั้งกิ่งนะครับนี่ ไม้บางชนิดเขาไม่ใช่ว่าจะกิน เราต้องดูฤดูนะครับดูฤดู ดูให้เป็น ตัดไปแล้วไม่กินก็เสียเที่ยวนะครับเสียแรงเปล่า พืชบางชนิดเราก็ต้องดูว่ากินตอนไหนช้างกินตอนไหนนะครับนี่ เป็นประโยชน์ต่อ ช้างเยอะนะครับเป็นยาภายในตัว ระบบภายในจะดีก็อยู่ที่อาหารการกิน เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเป็นหลักเหมือนกันครับ การอยู่การกินผสมผสานกันไป อาหารการกินมันเขาจะได้ขับถ่าย เปลี่ยนระบบขับถ่ายด้านในนะครับอย่ากินพืชเชิงเดียวนะครับ อย่าเกิดกินพืชเชิงเดียวเพราะไม่ดีต่อท้องของช้างนะครับ ไปแล้วครับขอตัวทำงานก่อนนะครับนี่ ให้ชมบรรยากาศด้านบนครับนี่ <laughs> โดรนโดรนไม่ใหญ่ไม่วาดอยู่ด้านข้างแล้วนี่ โอ้ เลยด้านบน อันนี้ไม่ใช่รังต่อนะครับรังมดนะครับนี่ มองแรกๆนึกว่าต่อนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นรังมดนะครับนี่ รังมด ตกใจหมด นึกว่ารังต่อนั้นงานเข้านะครับ นี่นะครับไปแล้วครับ เหนื่อยหอบแล้วครับนี่ ยกหนึ่งแล้วไม่ไหว ปลดเชือกมันติดอยู่ด้านหลังครับ ติดนิดๆหน่อยๆก็อยู่นะครับมาไม่ถึงนะครับนี่เล่นจนเหนื่อยแล้วล่อจน จนขี้เกียจล่อเลยครับนี่หลอกล่อจน ออกไม่ได้ครับนี่ ติดนู่นพุ่มไม้ด้านล่างนู่น ไม่รู้ติดอะไร หลอกล่อจนจนได้หอบยามาให้แล้วนะครับ ไม่ออกไม่ออก จนหอบยามาให้นะครับไม่รู้ติดอะไรด้านล่าง ทำงานคนเดียวลำบาก นี่ หอบมาให้ มาไม่ถึงนะครับ ช่วงกลางวันน่าจะติดช่วงกลางคืนครับเพราะหญ้ายังยังเหลืออยู่นะครับนี่ น่าจะติดลงไปติดช่วงกลางคืน เออนี่แหละครับช้างตกมันมันยากลำบากอย่างนี้เลย ตกมัน ผูกไว้ใต้ร่มไม้มีมีน้ำ ก็ยังไปติดอีกไม่รู้จะปลดอีกเออ แตงโม เออ ลบกันยกหนึ่งแล้วนี่ ออกกำลังกายยกหนึ่งแล้ว ไม่ไหวน้ำเยอะเต็มขาเลยครับ จำใจต้องสู้เดินเอา ทับเรา ร้อนเลยสมัยเจออากาศร้อนๆเขาครับ ขาก็ยังปวดครับ มันมันต้องสะดวกนะครับมันต้องเร็ว เพราะว่าไม่มีอะไรช่วยเลยไม่เร็ว สุดไม่ได้นี้นะนี่ ตอนแรกอมอยู่ข้างนี้นะนี่ เราลงไปด้านนู้นแล้ว เราลำสู้นะครับนี่สู้ไม่ได้พักอยู่นะครับนี่ ออกจากกแล้ว สะดุด ร้อนนะ โทรศัพท์ก็ไม่ไหวนะสะดุดมีปัญหาถอยดูถอย ถอย ถอยถอย ถอย ถอยถอยถอย ถอย ถอย เฮ้ยถอยไปไหม ถอย เฮ้ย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 ถอยไหน ปะปะถอย เออ ติดอะไรนี่ มันมาด้านล่างอีกนี่เออ ปูมันติดบุตรนี่ ด้านล่าง แล้วก็พะวง มอง มองไม่เห็นด้านบน ไม้มองเห็นเขา มันติดอยู่นี่ ยืนไม้อะไรนี่ มันอยู่เดียวมาทางเดียวนะแต่มันติดอยู่ตรงนี้นี่ มุมที่อับด้วยเราก็มองไม่เห็นเขา ก็จะปล่อยไว้ก่อน ถ้าลงมากินน้ำลงนี่นี่ คนนี้ต่อ ทำไงล่ะมุมอับครับมุมอับมันมาจริงมาได้ครับมันติดไม่รู้มันพันอะไรอยู่อันนี้ครับมันพันทองถึงไม้มันนี่ พวกนี้จะพวกมันเหนียวเรางานต้องไม่สนุก มันไม่ว่องไว เพราะมันเป็นโคลนครับมันเป็นโคลน เราต้องปลอดก่อน เสียก่อนนะครับ ต้องเสียตัว เออ เป็นพวกนี้ ห้ามเซฟ ไม่เซฟไม่ได้ เฮ้ยเรา อยู่ใกล้น้ำมีปัญหาอีก ถ้าไม่ช่างมาได้มาถึงนะครับถึงเรา ถ้ามา มาท่องอยู่นะครับนี่มาทำกัน โตก็จะมาทำกันนะครับนี่ ไม้จะพวกนี้มันไปติดเลย แต่ไม่น้ำลงกินน้ำแล้ว ไม่ไหวแล้ววันนี้ ดูกันสักนะครับ ดูจนแล้วไม่เอา ดูนี้ว่ายัง น้ำยังมีน้ำไม้ไปโรงเรียนไม่ได้ เย้ ยังอยากบอก คนที่สบายตาไปพันอยู่ ไปตั้งมาไปเฮ็ดมา มา มา ไม่รู้ไปพันไง เป็นที่มุมอับครับใกล้ด้วย ใกล้ด้วยลำบาก เดียวเชือก โยนเชือกมาต้นนี้ ต้องฟันออกครับ คอยดูพรุ่งนี้วันนี้ไม่มีปัญหาน้ำถึง ยายไปแล้วครับ ไปแล้วไม่ไหว ร้อนเหนื่อย เดี๋ยวพี่วันไปแล้วใหญ่สู้บน บน นู่นลอยแทงดินใส่นะครับแทงในน้ำอ้อมทางนึงแทงดินใส่ง่าย